สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมณฑลวันนี้ก็ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สภาพภูมิอากาศทั่วไปวันนี้แดดจัดนะครับไม่มีเมฆเลย ฝนตกบ้างไม่ตกบ้างตามแหล่งน้ำก็ยังแทบบางแห่งยังไม่มีเลย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปมหาลัยสุรนารีนะครับ อ่างเก็บน้ำสุระสองสุระหนึ่งไม่มีน้ำเลยนะครับ เอารถลงไปวิ่งเล่นในสระได้ทั้งๆที่มันมีปริมาณที่จะเก็บมหาศาลเลย ก็ข่าวเด่นข่าวดังทางสถานีวิทยุโทรทัศน์หรือว่าหนังสือพิมพ์ก็เป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินะครับเรามาต่อกันว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันคืออะไรครับ
คือมันเป็นปรากฏการณ์ของเอลนีโญนะครับ ท้องนาบางแห่งยังไม่ได้ทำนานะครับบางแห่งก็เริ่มเพิ่งจะได้ทำแต่เราไม่รู้ว่า ปีหน้า กรมชลบอกว่าชาวนาจะทำนาเนี่ยไปขอร้องไม่ให้ทำนานะครับเพราะว่าน้ำอาจจะไม่พอใช้นะครับก็เนี่ยมัน เราจึงเราจึงต้องพยายามชักชวนทุกคนมาเนี่ยให้มาสนใจไอ้ปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วก็หาวิธีบรรเทา ปัญญาของเราเนี่ยบรรเทาไม่ได้แต่ในอดีตอะ รุ่นเก่าๆของอริยเจ้าเนี่ยอย่างที่ประเทศจีนก็มีอริยเจ้าคือท่านหวีเนี่ยท่านก็บริหารน้ำเก้ามณฑลที่ประเทศจีนที่เกิดอุทกภัยอ่ะท่านก็บริหารได้ คือถ้าเราแก้อุทกภัยได้เราก็แก้ภัยแล้งได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกัน การการบริหารน้ำเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเครื่องมือนะครับเรามีเครื่องมือเรามีพิมพ์เขียวแล้วเราก็มีต้นแบบ ต้นแบบแบบโบราณนี่ครับคือพระพุทธเจ้าบอกอากาลิโกไม่เกี่ยวกับกาลเวลา คือถ้าเราเอามาใช้เมื่อไหร่ได้ผลเมื่อนั้นทันที เหมือนที่ กระผมเคยเสนอไปถึงเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพของเขื่อนนะครับเขื่อนเคยเก็บน้ำได้ หมื่นหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่ถ้าหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยไปช่วยชาวนาให้ทำนาได้ สมมุติว่าสามล้านไร่นะครับ สามล้านไร่ เราสามารถเอาพื้นที่นาสามล้านไร่นะมาเพิ่มประสิทธิภาพของเขื่อนด้วยการทำคันนาแล้วก็เก็บเก็บน้ำไว้ไร่ละ สองพัน เอ่อ สองพัน ลูกบาศก์เมตร ล้านไร่ก็เก็บได้ สองพัน ล้านนะครับถ้า ถ้าเราใช้พื้นที่สามล้านไร่ในเขตชลประทานเนี่ย ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของเขื่อนเนี่ยเก็บน้ำเพิ่มเป็น หมื่นหกพัน ล้านนะครับ แล้วก็ขยายผลต่อไปอีกเป็นห้าล้านไร่ พอได้ห้าล้านไร่ก็เท่ากับเก็บน้ำได้หมื่นล้านลูกบาศก์เมตรอีกเท่ากับหนึ่งเขื่อนตัวอย่างเช่นเขื่อนภูมิพลนะครับเก็บหมื่นล้านเพิ่มประสิทธิภาพอีกหมื่นล้าน ก็ได้เป็นสองหมื่นล้านนะครับ ถ้าได้สองหมื่นล้าน ปัญหาเรื่อง เนี่ยตรงนี้มันจะแก้น้ำท่วมได้เพราะน้ำที่เหลือจากเขื่อนเนี่ยเวลาน้ำมากเนี่ยมันก็จะไหลมาท่วมเขาเนี่ยประมาณหมื่นล้านถ้ารวมกันสองเขื่อนเขื่อนสิริกิติ์อีกหมื่นล้านถ้าไปเพิ่มประสิทธิภาพอีกหมื่นล้านสองเขื่อนที่เคยเก็บได้สองหมื่นล้านก็กลายเป็นสี่หมื่นล้าน พอได้สี่หมื่นล้านเนี่ยประสิทธิภาพของเขื่อนนี่เต็มนะครับ แล้วเรายังมีวิธีที่ว่าถ้าเราเอาตามพระคัมภีร์ อี้ ลายคันนาของพระพุทธเจ้าไปเก็บน้ำที่ในพื้นที่อีก เพิ่มอีกเป็นอีกหนึ่งเท่าตัว จากสี่หมื่นล้านก็เก็บน้ำได้แปดหมื่นล้าน ถ้าเราเก็บน้ำได้แปดหมื่นล้านนะครับ ปัญหาภัยแล้งก็จะ ก็จะบรรเทาลงไปได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเก็บได้ แปดหมื่นล้านนะครับแล้วปัญหาน้ำท่วมเนี่ยป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราถ้าเราเอาทฤษฎีของพระพุทธเจ้าเราชาวพุทธเนี่ยเราต้องเชื่อพระพุทธเจ้า แต่ปัญญาปัญญาต่างๆของคนนะครับคือเขา เอ่อ เขาอาจจะดูถูกว่าพระพุทธเจ้ามันโบราณแต่อากาลิโกอย่าลืมนะครับไม่เกี่ยวกับกาลเวลาปฏิบัติเมื่อไหร่ได้ผลทันที แล้วเรามีเรามีทุ่งนาเนี่ย ถึงยี่สิบล้านไร่ถ้ายี่สิบล้านไร่ ก็คูณแล้วมันก็คูณสองก็คือสี่หมื่นล้านนะครับเก็บได้สบายๆรวมก็เขื่อนก็เป็น แปดหมื่น ล้านตรงเนี้ยมันจะแก้ได้เลยแล้วปรากฏการณ์เอลนีโญหรือนานิยาเนี่ย เมื่อเราเมื่อเราเก็บน้ำได้ขนาดนี้นะครับ ถ้ามันปีในปีถัดไปสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำอีกคือเหตุการณ์ของเอ่อเอลนีโญน้ำที่เราตุนไว้เนี่ยเป็นน้ำต้นทุนเราก็ยังเอามาบรรเทาได้ แล้วพอปีถัดไปมันจะเกิดลานิญา เราก็สามารถ เก็บน้ำป้องกันน้ำไปท่วมเนี่ยแต่มีหลายคนบอกว่าแล้วใครจะทำปัญหานี้ก็มีกับผมได้พูดให้คนฟังหลายคนเขาบอกมีแต่คนพูดไม่มีคนทำหรอกเขาจะพูดอย่างนี้นะครับมีแต่คนพูดไม่มีคนทำ ตรงเนี้ย มันไม่มีคนทำจริงๆ อันนี้ยอมรับครับ เพราะว่าคนที่เขา ได้ประโยชน์ เขาก็ยังไม่รู้จะทำยังไงคนที่เสียประโยชน์ก็ไม่รู้จะทำยังไงเดี๋ยวก็ผมจะยกตัวอย่างนะครับถ้าน้ำไม่ท่วมคนในพื้นที่ต่ำเช่นกรุงเทพสมุทรปราการหรือหลายๆจังหวัดที่น้ำท่วมที่ว่าปีห้าสี่ก็เป็นบทเรียนแล้วนะครับว่าเสียหายเป็น ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นล้านนะครับตีตีเอาง่ายๆ
แสนแสนล้าน
เออบางทีก็เป็นแสนล้านนะครับ แต่เราสมมุติว่าเรา เราตีไปห้าแค่ห้าหมื่นล้านเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเราเราป้องกัน เราไม่ต้องให้มันเสียเป็นแสนล้านนะครับเอาแค่ห้าหมื่นล้านเนี่ย ไปเช่าที่เช่าที่ในเขตชลประทานนะครับเช่าที่ทุ่งนาเนี่ย แล้วให้ชาวนาเนี่ยทำนาครั้งหนึ่งคือนาปังแต่นาปีเนี่ยเราเอาพื้นที่มาเก็บน้ำ แล้วลดการปลูกข้าวหนึ่งครั้ง ข้าวก็จะมีราคานะครับ คือจะไม่ล้นตลาด เพราะข้าวที่ถูกล้นตลาดเนี่ยมันเป็นเพราะว่าปลูกมากเกินไป ปลูกโดยไม่มีการควบคุม ชาวนาจึงได้ยากจนทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าเพราะว่ามันมากมันก็ถูก ถ้าสมมุติทำครั้งเดียวนะ เอาข้าวเอานาไปให้เขาเช่าไร่ละสองพันเนี่ย มันก็ได้มากกว่าทำนาอยู่แล้วอะสองพันเนี่ย เพราะมันไม่มีไม่มีต้นทุนไงสองพันนี่คือเงินสุทธิเลยค่าเช่า แล้วค่าเช่าตรงเนี้ย มีหลายคนถามว่าจะเอาจากไหน เราก็ไปขอ ทางตรงไม่ได้ แล้วก็อาจจะเป็นทางอ้อมจากพื้นที่ที่ที่เคยถูกน้ำท่วมอะว่าเขามีพื้นที่เท่าไหร่ เช่นสนามบินสุวรรณภูมิอ่ะ แล้วก็ถนนหนทางในเขตกรุงเทพอ่ะของเทศเทศบาลหรือของกทมอะไรเนี่ย ถ้าน้ำไม่ท่วมของเขาที่เขาเขาค่าใช้จ่ายในการแก้ปัญหาน้ำท่วมปีหนึ่งหลายหมื่นล้านเนี่ยเขาก็เอาเงินตรงนั้นนะครับ มาเป็นค่าเช่านา ถ้าถ้าสมมุติเขายอมเสีย ไอ้ค่าที่เขาไม่ต้องได้รับภัยพิบัติอะไม่ต้องถูกน้ำท่วมอะเอามา เช่านา มันก็ได้ประโยชน์สองอย่างนะครับ คือน้ำก็ไม่ท่วมเขา แล้วเขาก็ทำกิจการได้ รายได้เขาจะมากกว่าที่เขาที่เขาไปเช่านาอีกนะครับ ได้ประโยชน์สองอย่าง ชาวนาก็ได้รายได้ น้ำก็ไม่ท่วม น้ำก็ไม่แล้ง มันได้สองส่วนนะครับ ตรงเนี้ย ทีนี้มันต้องมันต้องมาร่วมมือกันนะครับ เพราะว่า คือเราพูดเป็นแนวทางคร่าวๆ แต่ถ้าถ้าสมมุติว่ามีมีคนที่เขา เอ่อเห็นดีว่า เออ ถ้าร่วมกันทำอย่างเนี้ย ฝ่ายที่ถูกน้ำท่วมไปเช่าที่ ฝ่ายที่ถูกน้ำแล้ง ให้เช่าที่ คือชาวนาก็จะเริ่มมีเงินใช้นะครับ ได้ทั้งเงินขายน้ำได้ทั้งเงินเช่าป้องกันน้ำท่วมได้สองอย่างนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ